วันนี้เราจะทำแอปเห็ดถั่วนะครับ นี่มีเห็ดถั่วเน่านะครับเรียกว่าเห็ดถั่วเน่า หรือว่าเห็ดโคนน้อยนะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ อันไหนที่มันใหญ่ก็ผ่าให้มันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับ อันไหนที่น้อยๆเป็นจีจิดลิดนะครับ ก็บ่ต้องไปผ่ามันนะครับ มาซอตองกันนะครับ โอ้วันนี้ผมมาใช้ใบตองนะครับ นี่เป็นใบข่านะครับ นี่ออกดอกหันเอาใบนี้ครับ ใบงามใบดี ที่ลืมบัดได้ก็คือใบขมิ้นนะครับ เราต้องเอาใบขมิ้นไปลองด้วยนะครับ จะได้หอมๆนะครับ ใบใบอันนี้ตัวบอกโอ้ลืมไปเปิ้นบัดใส่กันได้ใบนี้ได้อ่ะครัวน้ำพริกนะครับ ก็มีจักไข่นะฮะ มีหอมแดง มีหอมขาว มีพริก แล้วก็ขมิ้นนะครับ เอาน้ำพริกกับเห็ดนะครับ มายำยำยำเมื่อเข้ากันนะครับ คลุกคลุกคลุกเคล้าเคล้าตักไปวางนะครับ ตักไปวางเขาจะห่อแล้วเด้อห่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 อตองนะครับ ป๊าบ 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 แค่นี้ครับผม ได้แล้ว เอาใส่หม้อนะครับ ตั้งไฟแล้วก็รอให้มันสุกนะครับ สักครู่สักครู่ อย่าลืมเติมน้ำนะครับ อ่ะเตพอนะครับ ว่ามันเป็นใด แอบเห็ดของเรา โอ้โห กลิ่นมันฉุยฉุยเลยครับ